และไม่รอช้าครับกระโดดขี่หลังไปแบบนี้ครับ และโบกมือ bye bye แหมขึ้นไปจระเข้เลยจ้ะครับของจระเข้ และกลับไปนี้ครับในช่วงล่างของน้ำหวานครับ
เขาดูหน้าชิวๆอะ
นี่ครับให้คุณหมอมาครับทำการโชว์ให้อาหารจระเข้หน่อยฮะ อ่ะน้ำหวานขึ้นมาแล้ว อ่ะน้ำหวานขึ้นแล้วหยิบแล้ว ขึ้นไปแล้วอาปากกว้างๆหน่อยแล้ว อ่ะได้เวลาโชว์หันหน้ามาโชว์ท่านผู้ชมโชว์ ไม่อยากจะเล่นนะจะหนีอย่างเดียว และไม่รอช้ากลับไปที่ป่าพอดีครับระบบมือ bye bye และไม่รอช้าครับกระโดดขี่หลังไปแบบนี้ครับ และโบกมือ bye bye แหมขึ้นไปจระเข้เลยจ้ะ นอนไม่นอนเปล่าครับโบกมือ bye
ครับนี่ครับลิ้นจระเข้นะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมสาเหตุที่จระเข้เนี่ยกระดกลิ้นขึ้นลงไม่ได้นะครับก็เพราะว่าลิ้นของเขาเนี่ยมีหนังหุ้มเป็นกระชังด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับเขาจึงกระดกขึ้นลงไม่ได้เหมือนกับลิงทั่วไป
และเปิดละครแบบนี้ล้วงไปอีกช้า หาเกินไว้แบบนี้ก่อนเลยฮะ เริ่มแบบไม่มองครับมือยังอยู่ในปากแบบนี้ครับและก็ค่อยๆฮะนำแขนครับ ลงสนามเจออะไรหรือเปล่ามอง และเจ้าเอ้ย แหม ว้าว